สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่องรถ Accord Camry มือสองนะครับทุกคนทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่กันที่เพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับและวันนี้นะครับตามสัญญานะซึ่งผมเคยพูดไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับสต๊อกแคมรี่ที่จอดในโซนพร้อมขายแถวหน้าตรงนี้นะครับให้ได้ดูกันนะ วันนี้เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับว่าที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างปีไหนราคาเท่าไหร่เลขไมล์ประมาณไหนกันบ้างนะครับไปรับชมกันนะครับเริ่มจากคันแรกกันก่อนนะครับเป็นคันนี้นะ คันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับรถปี สองพันยี่สิบ ครับผม เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับและราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้าน สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เป็นป้ายแดงครับนะแต่วันนี้นะครับมาเป็นมือสองนะเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับก็คือราคาประหยัดไปแล้วนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก่อนหน้านี้เป็นป้ายแดงนะครับอาจจะมองว่ามันแพงไปนะวันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับในราคาถูกลงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับน่าสนใจนะนะครับคุณดูดิตัวรถนะผมว่าสีนี้สวยนะนะได้สีบอลนะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าครับทะเบียนแปดหกศูนย์ห้านะครับคันนี้ยังว่างอยู่นะ รถสวยพร้อมใช้นะครับไฟหน้าซ้ายขวากันชนหน้าซ้ายขวานะครับกระจังด้านหน้าทุกอย่างสภาพสวยไม่มีแตกร้าวครับ ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะเหลี่ยมสันคุณดูดิ แล้วก็สีด้วยนะ สวยงามจริงๆเลย นะครับรวมไปถึงด้านข้างนะครับเนี่ยด้านข้างนะดูสวยลงตัวมากๆเลยนะครับรอยบุบรอยยุบนะครับ แทบไม่เห็นเลยนะรอยบุบรอยยุบแทบไม่เห็นเลยนะครับสภาพดีจัด นะครับนะต้องบอกว่าสภาพดีมากๆเลยนะครับด้านท้ายครับมีเซ็นเซอร์มาให้สี่ตำแหน่งนะไฟท้าย แอล อี ดี ต่างๆนะครับแล้วก็กล้องมองหลังมีให้ครับและที่สำคัญนะสำหรับฝาท้ายนะครับเขาจะเปิดแล้วก็เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับไม่ต้องใช้แรง ดึงขึ้นมาเลยนะครับในส่วนด้านท้ายตรงนี้ยังไม่มีถาดแถมนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวใครสนใจคันนี้เดี๋ยวผมแถมให้นะ ด้านท้ายครับเขามีอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับในเรื่องของแม่แรงนะครับตัวขันล้อต่างๆนะครับรวมไปถึงตัวล้อด้วยนะล้อนะครับตัวนี้พิเศษนิดนึงนะเขาจะเป็นล้อลายเดียวกันกับตัวที่ใช้ปัจจุบันนะครับที่ข้างนอกเขาใช้ปัจจุบันกันอยู่นะจะเป็นลายล้อตัวนี้เลย นะครับนี่ล้อขนาดสิบหกนิ้วนะถ้าเป็นตัว สองจุดห้า เนี่ยจะเป็นตัว สิบแปด นิ้วนะครับอ่ะขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ตัวถังรถสภาพเดิมๆครับไม่มีชนหนักนะพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์นะครับตัดต่อตัวถังนะครับไม่มีนะหากตรวจพบเจอนะครับเราคืนเงินให้เลยนะครับ เต็มจำนวนนะคุณขับมาจอดหน้าร้านได้เลยนะครับร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับขาเข้ามินบุรีนะหรือใครจะเข้าจากเชิงเทรานะไปไหว้หลวงพ่อนะครับคุณยูเทิร์นมานิดนึงนะ เอ่อถ้าออกมาจากมินบุรีนะครับ เจอปั๊มปตทปั๊มแรกนะครับคุณเตรียมตัวยูเทิร์นได้เลยนะครับ เอ่อเลยปั๊มไปอีกประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะประมาณสัก ห้าหกร้อยเมตรนะครับจะเจอยูเทิร์นคุณยูเทิร์นกลับมานะ ยูเทิร์นกลับมานิดนึงนะครับประมาณสัก ห้าร้อยเมตรเหมือนกันนะ ร้านเราตั้งอยู่ซ้ายมือครับ ร้านใหญ่ๆเลยนะเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าร้านนิดนึงนะวันนี้วันเสาร์ครับลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะเสาร์อาทิตย์ลูกค้าจะแน่นเป็นพิเศษนะครับ อันนี้รถพนักงานนะพนักงานขับ บี เอ็ม นะครับอ่ะ นี่ร้านนะครับใหญ่มากๆนะครับแล้วก็มีรถให้เลือกนะครับ มากกว่าห้าร้อยคันนะนี่คุณจะเห็นนะครับป้ายแบบนี้นะเพชรยนต์นะครับใหญ่ๆแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ออกมาอยู่กลางแดดนะให้ดูกันเลยนี่คุณดูนะครับเดี๋ยวผมพาชมทุกคันนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึก นะครับ แต่ว่าคันไหนที่แบบว่าผมเคยแบบถ่ายไปเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะพอดีมีลูกค้าด้วย นะครับอ่ะมาคันที่สองกันนะครับใครไม่ชอบสีบรอนซ์นะชอบสีดำนะครับมาดูคันนี้นะ คันนี้ปียี่สิบเหมือนกันเลยนะครับราคาเท่ากันด้วยนะหกเก้าเก้าครับแต่ว่าเลขไมล์น้อยกว่าประมาณ สองหมื่น โลนะคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสน กับอีก แปดพัน โลนะครับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สองจุดศูนย์ จี ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสีดำก็สวย นะครับสีดำก็สวยนะนี่ โอ้โห สองจุดศูนย์ จี ปียี่สิบครับรถสวยน่าใช้นะครับม่านด้านหลังมีมาให้นะม่านด้านข้างม่านด้านหลังด้านหลังนี่เป็นไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็ด้านในครับนี่ได้ลายไม้นะครับแบบนี้สวยๆ ambient ลง ambient light นะครับมีมาให้พวงมาลัยหุ้มหนังครับ multifunction นะ cruise control ทุกอย่างมีมาให้พร้อมแล้วนะครับสภาพสวยตรงนี้เดี๋ยวทำให้ใหม่นะในส่วนของเบาะนะครับตรงนี้มันพองขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ นะครับไม่ปล่อยผ่านแน่นอนในส่วนของเบาะนะครับ เบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้านะ พร้อมใช้สุดๆนะครับและที่สำคัญตรงนี้นะครับสำหรับเบาะของเอ่อ ผู้โดยสารนะตรงนี้เขามีปุ่มปรับให้ด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะเนี่ยปรับเลื่อนนะครับเวลาแบบใครนั่งด้านหลังเนาะแล้วแบบอยากปรับเลื่อนนะคุณสามารถปรับได้นะครับเนี่ยปรับเลื่อนได้นี่ประมาณนี้นะครับนี่ อ่าปรับเลื่อนเบาะได้นะครับ น่าใช้ครับเป็นรถที่เอ่อสมรรถนะโอเคขับขี่นุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลทั้งในเรื่องของการขับขี่แล้วก็โดยสารด้วยนะครับก็เหมาะมากๆเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้รถที่แบบราคาไม่แพงมากนะครับ คันนี้น่าจะตอบโจทย์นะแล้วก็ไปดูกันอีกนะครับนี่คันนี้ก็สีดำนะเดี๋ยวผมดูปีก่อน คันนี้ปีสิบเก้าครับราคาหกแปดเก้านะเลขไมล์แสนห้านะครับถ้าเป็นไปได้นะผมเชียร์คันเมื่อกี้ดีกว่านี่สามสามสองหกนะครับคันนี้เลขไมล์น้อยกว่าปีใหม่กว่าแต่แพงกว่าแค่หมื่นเดียวเอง นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคันนี้ไม่ดีนะหมายถึงว่าถ้ามีตัวเลือกนะครับคุณเลือกได้นะเพราะฉะนั้นมาก่อนได้ก่อนนะใครไวใครได้นะครับบอกได้เลยนะครับรถที่เพชรยนต์มาไวไปไวนะครับล่าสุดนะแคมรี่เข้าใหม่ครับ สองจุดห้า เอช อี วี Premium นะครับ เข้ามาแค่สองวันคุณนะครับผมขายอยู่ร้านอีก เก้าหมื่น นะ นะครับไม่ได้ ราคาก็ไม่ได้ลงมากมายอะไรนะครับ แต่เชื่อไหมแค่สองวัน จองพร้อมรับรถกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับอยากได้แคมรี่นะคุณรีบเลยนะครับเห็นคันไหนแล้วคุณชอบนะคุณรีบตัดสินใจนะหยิบมือถือขึ้นมาโทรมาหาผมได้เลยนะครับอยากจะจองไว้ก่อนนะหรืออยากจะเข้ามาดูตัวรถนะครับโทรมาเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกสอง หกหกหกสองนะครับปาแปงเพชรยนต์นะส่วนสีบรอนซ์คันนี้นะครับลูกค้าจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับของพี่น้ำหนึ่งนะพี่น้ำหนึ่งจองไว้แล้วนะครับตรวจรถเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันดีกว่านะสีขาวผมก็มีนะครับ สำหรับสีขาวนะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับขออภัยด้วยนะเมื่อกี้ตัดไปนิดนึงนะครับพอดีมือถือมันร้อนนะครับก็เลยตัดไปนะก็เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับสำหรับสีขาวนะครับผมก็มีนะเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับและว่างทุกคันนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะผมแนะนำคันกลางคันนี้นะครับเพราะว่าอะไรนะเขาได้ปีที่ใหม่นะครับกว่าสองคันด้านข้างนะครับปียี่สิบเอ็ดครับแล้วก็เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะทะเบียนแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับยังว่างอยู่นะคันนี้นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเท่ากันเลยนะเท่ากันกับปียี่สิบแล้วก็เท่ากันกับปีสิบเก้าครับนะซึ่งราคาสามคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับนะถือว่าราคาทำได้ดีมากเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับก็ ใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของแคมรี่นะครับในราคาสุดคุ้มแบบนี้นะคุณหยิบมือถือโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งหกสอง หกหกหกสองครับป่าแปงเพชรยนต์นะครับทรงดีมากนะครับนะคันนี้ทรงดีมากนี่ให้ดูนะครับสีขาวเดิมนะครับสีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับทะเบียน เอ่อแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับคันนี้ภาษีต่อให้เรียบร้อยปีหกเก้านะครับภายในต้องบอกว่าอย่างว้าวอย่างใหม่เลย นะครับภายในหรูหรานะครับนี่ตามสไตล์นะรถผู้บริหารนะครับนี่ออปชั่นฟังก์ชันนะครับจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับม่านด้านข้างม่านด้านหลังมีให้แอร์ด้านหลังมีให้นะครับเบาะนุ่มนั่งสบายครับสำหรับรุ่นนี้นะหัวหมอนไม่ดันหัวด้วย นะครับเหมาะมากนะครับใครที่แบบว่า ใช้งานรถเล็กอยู่นะอยากจะเอามา turn นะครับได้รถที่มันใหญ่ขึ้นนะครับหรืออยากได้แคมรี่เอาไปติดแก๊สนะครับเอาไว้ใช้งานก็ประหยัดไปอีกนะหรือใครไม่ชอบติดแก๊สคุณเอาไปใช้เฉยๆมันก็ประหยัดกว่ารุ่นตัว สองจุดห้า จี ที่เป็นตัวรุ่น Performance นะครับ การใช้งานจริงนะครับ สองจุดห้า จี เอ้ย สองจุดศูนย์ จี นะครับวิ่งจริงในเมืองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสามถึงสิบห้า นะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับจะใช้ได้อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบเจ็ด นะครับก็ถือว่า ประหยัดไหมก็ ไม่ได้ประหยัดมากนะครับแต่ก็ไม่ได้เปลืองขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับตัวไซส์รถแล้วก็ performance ของรถแล้วนะครับนี่นะได้เครื่อง สองพัน ครับ ในราคาครึ่งเดียวนะเพราะว่าป้ายแดงเขาล้านสี่นะ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับวันนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ประหยัดไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วได้สีขาวเดิมโรงงานด้วยนะ หรือใครไม่ชอบนะครับคุณอยากได้สีดำนะเป็นตัวไฮบริดผมก็มีนะและมีคันเดียวด้วยที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อปครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ เป็นตัวรองท็อปนะ นี่ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ รถปี ยี่สิบ เฉลี่ยใช้งานเนี่ยปีละประมาณ สองหมื่น เศษๆเท่านั้นเองนะครับ ป้ายแดงล้านหกกว่านะครับ วันนี้เหลืออยู่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับ ออปชั่นฟังก์ชันแน่นๆแน่นอนนะ คันนี้เซ็นเซอร์รอบคันครับ กล้องด้านหน้า อ่า พวกอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ ฟังก์ชันความปลอดภัยทุกอย่าง มีมาให้ครบคันครับ ซันลงซันลู นะ ก็พร้อมเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย ป้ายแดงมันราคาแพงไปนะครับ คุณลองมาดูตัวนี้นะ วันนี้ราคาประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ ประหยัดไปได้ ห้าหกแสนเลยแหละนะครับ ได้ไหมห้าหกแสน จริงๆเกินด้วยนะ ประมาณหกเจ็ดแสนได้เลยนะ ก็เกือบครึ่งแล้วนะนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพสวยครับ แต่ว่าคันนี้ผมติดเรื่องล้ออย่างเดียวเลยนะ ล้อมันไม่สวยอ่ะนะ ใครที่แบบเอาไปแล้วก็ไปเปลี่ยนล้อนะ ให้มันแบบดูแบบดูสปอร์ตกว่านี้หน่อยนะ ผมว่าน่าจะเข้าทรงกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ คือใครเน้นใช้งานทั่วไปธรรมดาธรรมดาประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันนะ ยี่สิบสี่ โลลิตรครับ นะ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับ สำหรับไซส์รถขนาดนี้ พละกำลังขนาดนี้นะครับ และเป็นตัวไฮบริดนะครับ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยนะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะ วิ่งเนี่ย สองร้อยกว่าม้านะครับ สองร้อยกว่าม้าเลยนะ ถือว่าดีงามมากๆนะครับ พละกำลังเหลือๆอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณมาดูด้านท้าย นี่ นี่ด้านท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ อีกคันหนึ่งนะ ซึ่งเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ สีดำ ซึ่งคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ แล้วก็ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะ ได้ปีที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ เฉลี่ยใช้งาน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ห้าปีนะ เฉลี่ยก็อยู่ปีละประมาณ สองหมื่น นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าผ่อนไม่แพงเลยนะครับ กับเรทที่ฟรีดาวน์นะ คุณรับรถไปไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะครับ สามารถทำได้นะ ศูนย์บาท รับรถศูนย์บาทนั่นเองนะครับ นี่ให้ดูนะ สวยๆนะครับ รอบคันนะ ทุกอย่างนะครับ เรามีการวารันตีให้นะครับ เก็บงานให้ครบเลยนะครับสำหรับรถทุกคันที่ออกกับเพชรยนต์นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถราคาไหนนะ รถราคา หนึ่งแสน หรือรถราคา หนึ่งล้านนะครับ ผมดูแลให้เหมือนกันทุกคันนะครับ แล้วก็คันนี้ผมเพิ่งถ่ายไปเมื่อเมื่อวานนะ ซึ่งเป็นคลิปที่ผมสัญญาไว้ว่าจะมาถ่ายอัปเดตในเรื่องของ Camry ที่จอดอยู่ตรงนี้ให้ดูกันนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับนะสำหรับพี่ๆที่ติดตามกันนะครับ มาเรื่อยๆ หรือก่อนหน้านี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจคันไหนนะ คุณแคปหน้าจอนะครับ แคปทะเบียนนะ ส่งมาในไลน์ให้ผมได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกสองหกหกหกสอง นะครับทักแชทแอดไลน์ผมมานะ แล้วเดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับรถ Camry หรือว่า Accord นะครับให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับทั้งตัวรถเข้าใหม่แล้วก็ตัวรถพร้อมขาย นะครับนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับฝากให้พี่กดติดตามนะครับช่องนี้ไว้แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ